อ่าโอเค
ทำไมรู้สึกเหมือนเจอแร่จังเลย
ไม่รู้สิร้านเนี่ยสร้างบ้านตรงเกาะลอยฟ้านี่เลยร้านมา
ไอ้ทอป
หาทางขึ้น เย่มีบ้านแล้วแล้วบิ๊กมี่มึง
เฮ้ย
เอ็งยังไม่เจอถ่านเหรอท็อป
ยังแต่เจอแต่เจอแร่เหล็กแล้ว
จะเจอแล้วเหล็กแล้ว
เออ
บิ๊กมี่ทำ
อ่า
ทำบ้านเกาะกันเถอะทำบ้านบนเกาะกันเถอะ
เนี่ยทาง
อ้ายทำบ้านบนเกาะแล้วเขาอยู่กับใครอะงั้นเขาท็อปว่าขออยู่
เฮ้ย
กับท็อปไออยู่กับท็อป
เองนะ
เฮ้ยทำบ้านใต้ดินเนาะไอ้
ไออยู่กับท็อป
ฮะ
ทำบ้านใต้ดินเนาะทำนาใต้ดินเลย
เอ้ยทำทำบนนี้ไม่ได้เหรอ เอ้ย
ได้
เฮ้ยทำ
ทำ
เฮ้ยทำนาใต้ดินผิดกฎหมายเว้ยผิดกฎหมาย
ทำตรงไหนอ่ะ
เอ่อทำตรงผิดกฎหมาย
เออทำนาใต้ดินผิดกฎหมายนะเว้ย
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ไหมท็อปตรงนี้ตรงนี้
ทำนาใต้ดินผิดกฎหมายนะเว้ย
เออเออตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยระวังโดนจับนะเว้ยระวังโดนจับนะเว้ย
ใคร
เออ
เฮ้ยไอ้
เป็นตำรวจใครเป็น police
พี่เองพี่เอง
เออแม่ง
แอดแอดมิน
เอ้ย
บิดได้
ตำรวจ
ไอ้ยทำแบบอาร์มสามเปล่าเอาแบบ simulator simulator
จำลองการเป็นตำรวจเป็นชาว
เอาเปล่าเออใครเป็นตำรวจใครเป็นโจรใครเป็นนู่นใครเป็นนี่เอาเปล่า
ได้ได้แต่ต้องหาของมาแลกเปลี่ยน
ใครเป็นโจก็โดนพี่พิซซ่าดิใครเป็นก็บ้าแล้ว
ต้อง จะ
ไม่คืออย่าขี้โกงไง
เอาไหม เอาไหมถ้าถ้าอยากเป็นโจร
เออ
ยี่สิบเพชร
เดี๋ยวร้านอย่าเพิ่งถมร้านขยายก่อน
นี่อะละไอ้ไปตัดไม้ซะส่วนเขาไปขุดหินเอง
ขยายให้มันต่ำกว่านี้สักสองบล็อก
อ่ะขอบคนตัดไม้ตรงนี้เอาไว้แล้วกันเอาไว้สักหน่อหนึ่งเนาะ
พี่เมฆเดี๋ยวผมวางกล่องครับกับเตาเผาก่อนนะ
อ้าว จะมืดอีกแล้วอ่ะ
อืมใช่อย่าเขาขอขุดหิน
มีเตียงอยู่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวแร่เราแบ่งไว้ก่อนนาย
ได้ได้เราอยู่ด้วยกันเนาะ
อืม
พิกมี่คือตอนเนี้ยไอผมสามารถคราฟเตียงได้นะ
อ่าขับข้ามไปเลย
พี่มิกเราจะเป็น
มืดมืด
กลุ่มเราจะเป็นกลุ่มแรกที่ผ่านยุคคลาสยุคหินมาจะเข้ามายุคคลาสสิก
อยู่คลาสสิก
เกี่ยวอะไรกับยุคคลาสสิก
เออมันแบ่งเป็นยุคไงยุคตอนนี้เราขุดหินอยู่ไงยุคหินไง
หิน
ร้านเราทำพื้นตรงนี้ให้เรียบก่อน
แต่ ก็จะกลายเป็นยุคคลาสสิก
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ ขอทำเตียงให้เสร็จก่อนทำเตียงให้ครบเลยเสร็จแล้วพี่เอาไปแจกจ่ายให้พวกน้องพี่ด้วยนะ
ไม่ต้องแจกพวกน้องพี่เอาตัวรอดได้
เอ้ย อย่าลืมคนแถวนี้ด้วยนะ
ฮะ
โอเคงั้นทำแค่สองเตียง
แกแถวนี้เยอะจังวะ
โอ้เริ่มมืดแล้ว
แล้วก็แก่แถวนี้มันเยอะไงดูดิ
ใช่เริ่มมืดแล้ว
เตียงแป๊บเดียวก็ครบละ
ต้องขึ้น
ร้านมีท็อตเปล่าร้านขอท็อตหน่อย
เกิด
แป๊บนึงเดี๋ยวขอ
เรือมาโอเค
นี่ก่อน
ผี
เอ่อ
เอาผีเพื่อเนื้อ
กดซูมไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยระวัง creeper ระเบิดเริ่มต้นอย่าเพิ่งไป
เขาไม่ได้ลงนี้มาเลย
เอา
ไปเที่ยว
กดซูมไม่ได้
พี่แม่
ไหนวะ โอ้เยี่ยมเลย
อืม
พอแล้ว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  พอแล้ว
นั่นบ้านน้อง
เหลือในมืออยู่อันเดียว
ใช่ไหม
อ่ะจะได้ไปกล่อง
อย่าเพิ่งนะ
ไงบิ๊กเม่สเต็ก
ดีแล้ว
เออใช่ท็อป
ไง โอสเต็ก
แล้วยังไม่มีกล่องเลยนี่
พี่ไป
รู้แล้วรู้แล้ว
แป๊บนึงใครโทรมาวะ
ทำกินเองแม่ง
ไม่ไม่มีแล้ว
<laughs> นึกว่าจะให้พี่ เลือดไอความหิวลดลงมาเยอะเนี่ย
ความหิวผมเนี่ยเหลือศูนย์
ไอ้ข้างหลัง
ทำไมตีให้หน่อย
นี่แหละแม่งแกล้งอะ
ใครแกล้งก็พี่มีเนื้ออะไรก็ให้
เอ่อกล่อง
จริงๆพี่ไม่แกล้งผมนี่ผมอยู่รอด
เอ้ยพี่พี่แบ่งไปให้กลุ่มนั้นน่ะแบ่งให้เรากลุ่มเราบ้างดิ
ใครแบ่งพี่
อะไรพี่ยังไม่ได้แบ่งเลยนะ
แบ่งอะไรเขาเลย
อืม
พี่บอกว่าน้องจะตัวรอด
เฮ้ย
มาไวไป
ได้
ก่อน
พี่พี่มันอยู่กับเขาได้ครับมึงไม่ใช่มึงเดินมาทางเขาภูเขาหิมะเลย
เฮ้ยจะบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็มาปล้นของเราหรอก
ไปไกลเถอะวะถามจริงเหอะ
โหมันคงจะมาถึงอยู่ต้องโคตรจะเบิ้ลไกลบอกเลย
นี่อะไรอะ เล็ก นี่จะทำมีสายอาชีพด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ทางขึ้นก็จะเบิ้ลยาก
ฮะ
เฮ้ยนอนก่อนนอนก่อนให้มันเช้านอนก่อนใครนอนได้มั่ง
อะไร
ไม่มีเตียง
save ก่อนกัน
ไม่ได้ครับไม่มีเตียงเลยครับ
ไม่มีเตียง
พี่พี่งั้นพี่ไม่เอาเตรียมไปแจกจ่ายเด้อ
เออใช่
เอาเฮ้ยส
ต้องไม่ต้อง
skeleton
ไอ้
หายตายเอา
เห็นแล้วลบ
เซิร์ฟค้างเหรอ เนี่ย
run save save run save save save
โอ้โหเป็นชิ้นๆเลยเว้ยเฮ้ย
save โอเคลุกไปตามต่อ
แค่นอนให้หน้าจอมันหลับบ่
ไม่ต้องหลับอ่ะแค่นอนก็ลุกได้เลย
เดี๋ยวไปขุดแร่ต่อ
เก็ตอัพแค่นี้มัน save แล้วเหรอ
เอ้ย
เออไม่ใช่
ไอ้
อืมเพิ่งรู้
อ่า
ไอ้เอาไม้ไปเผากับไม้ไปเอาไม้แปรรูปไปเผากับไม้แปรรูปดิมันจะได้ถ่าน เอาถ่าน
ไม่ได้ไม่ต้องเอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปไปเผาเอาไม้ที่แปรรูปแล้ว
เออหนูพูดสับกันผิดด้วยเหรอ
ทำไมรู้อยู่เอาเองจะเอาถ่านใช่ป่ะ
ไม่สับแบบผิดแหละ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวทำให้
โอเค save waypoint ไปละ
เพราะมันมืด
เอาเหล็กไว้ในกล่องไป
เดี๋ยวร้านแล้วเราจะขยายยังไงเดียมันขยายเยอะอะเอาทำเป็นชั้นใต้ดินเออใช่
ยังไงพี่ก็คือขยายพื้นไปก่อนแล้วค่อยอันนี้ที
โอ้ไฟดับ
อุดพื้นไปก่อนตอนเนี้ย
โอ้ no เฮ้ยท็อปท็อปของของเองมืดหมดยัง
มืดหมดแล้ว
ของเขายังมีสว่างอยู่ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำอีกทีนึงพี่
ว่า พระจันทร์มันช่วย
เดี๋ยวจะสร้างบ้านอีกทีนึงต่อขุดให้มันพื้นเรียบก่อน
เออท็อปเขาต้องไปขุดอีกนี่หว่าเขาเอาไม้นั้นไปคราฟหมดแล้ว
รู้สึกเหมือนให้รู้สึกเหมือนได้อารมณ์ดี
เออถ้าไอ้ต้องการหินไอ้มานี่นะ
ได้เองเองเอาไว้ในกล่องเลย
อืมโอเค
เอ้ยเอา เอาน้องพี่มาตีไอ ไอเสื้อเขียวใครเหรอพี่
เพื่อนเขียวเพื่อนน้องพี่
อ๋อพี่บอกเพื่อนน้องพี่ด้วยนะว่าอย่าอย่าว่าอย่ามาตีผม เดี๋ยวผมไม่ฟาดด้วยหรอก
พี่เสื้อเขียวลุกลานบ้านเราอ่ะ
ลุกลานลุกลุกลานลุกลุก
เอ้ยบูมบอกเพื่อนบูมนี้ว่าอย่าไปตีพวกไอ้
อย่าไปตีไอ้มันจะรู้เลย
อย่าตีทุกคนเลยเอาง่าย อย่าอย่าตีทุกคนเลยเอายกเว้นกูฟังกัน
จะตีทุกคนยกเว้นกู
เปอร์มา
อย่าตีทุกคน
เอาร้านเราจะทำเป็นพื้นชั้นบนกับชั้นล่าง
creeper ก็ห้ามตี เฮ้ยท็อป
ทั้งแม่งพี่ทำไปละ
ท็อปแยกกล่องด้วยดิท็อป
ไปก่อน
ฮะ
ชั้นล่างอย่างเดียวเหรอชั้นล่าง
ไปก่อน
แยกกล่องเป็นแร่อะไรพวกเนี้ย
อย่างเดียวเหรอ
เอาทำเป็นชั้นอย่างนี้ไปเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต่อ
อ๋อโอเคโอเค ไม่ไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่ใช่ชั้นบนเดี๋ยวเราทำเป็นบ้านตรงนี้เราจะทำเป็น
เดี๋ยวเขาแยกให้เดี๋ยวเขาแยกให้
อ่ะอันนี้ไป
ชั้นใต้ เอาป่ะ
เออ
อ่า
อะไรวะ
เอาไว้ก่อน
เฮ้ย creeper
เฮ้ยไหนเฮ้ย เฮ้ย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 
ร้านร้านเราเราสามารถอุดทางขึ้น
โอ้โหของ
เกิดเป็นสุข
เป็นไงกันบ้างสองคนนั้น พิกมี่ดูบ้านเราดิ
creeper มาตอนไหนไม่รู้
<laughs>
อุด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 เร็วเร็ว
อยู่ด้านบนหมด
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราขยายตรงนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย skeleton โอ้ไม่อยู่ในน้ำซะด้วย
อันไหนที่สามารถขุดได้เราก็ขุด
เดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อม
จุดนี้
อืมมา
ตายแล้วเว้ย
เออท็อป
ไอ้ที่ติดกับเตียง
ไอ้เราเราจะตายแล้ว
ท็อป ชิบหายแล้วชิบหาย
ไอ้ตาย
มันมีเตียงอยู่พี่
แล้วท็อป อ๋อ
ทีเดียว creeper มาทีเดียวบ้านเละเลย เฮ้ย
เตียง
skeleton ท็อปท็อปฆ่ามันดิ
เราฆ่าไม่ได้
ครับ
มันอยู่ในน้ำไงเราสู้ไม่ไหว
ครับ
เฮ้ย Enderman มาเอเวละ Enderman
โอ้โหแถวนี้ไม่ดีเลย
พี่ท็อป ท็อปท็อป
เอาหรอกเราโชคไม่ดีมากกว่า
นั่นดิโอ้โหเอ้ย
มันยังไม่
ท็อป
มันยังไม่มีบ้านไง
ชิบหายท็อปเขาเหลือหัวใจเดียวอ้า
ตาย ไอ้กลับบ้านดิพูดนั้นน่ะ
ท็อปท็อปเคยเห็นบั๊กเตียงไหมท็อป
ตาย ใจนะเว้ย
ฮะ
บั๊กเตียงอะเตียงลอยได้ เนี่ยเขาอยู่บนเตียงลอยได้กับพี่มิก
เออ
แม่งเลยพวกนี้แม่งสบายอ่ะเสกของเอาอ่ะ
ใครเสกยังไม่ได้เสกอะไรกันเลย
ไอ เออ
เออเออฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยจะตายแล้วเนี่ย
ที่ปลด แล้วมึง
เฮ้ยหลงทางว่ะ
บ๊ายบาย
เจอแล้วนึกว่าหลง
มีคนมาช่วย
นี่
อีอี ไล่ท็อปไปไหนเนี่ย
นี่
มันแหลกอะวิ่งมาเกือบถึงแล้วมันก็กลับไปที่เดิมอ่ะโอ้ยเอาเข้ามาก่อน
ไม่ท็อปมันมันเป็นมันเป็นที่เน็ตเว้ยมัน เซิร์ฟพี่มิกมันต้องใช้เน็ตล้วนๆเว้ย
เออของเขายังไม่แหลกเลย
เออ
มันไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะมันคือถ้าหนึ่งเน็ตดีมันก็คือมันจะไม่แหลก
ของของท็อปท็อปอินเน็ตไวไม่ใช่เหรอต้องโหลดในดี
อืม
ไวเลย
แนะนำว่าอย่าตายเซิร์ฟพี่มิกตายนี่คือแหลกโคตร double มหา
ก็นี่ไงก็ตายเลย
ถ้าตายปุ๊บแล้วมันจะเด้งกลับมาที่เดิมรัวๆ
เออ
เออนั่นแหละอันนั้นเลยก็ออกเข้าใหม่ก็ตกไปในดินซะงั้นน่ะ
ท็อปท็อปต้องรอมันกลับมาประมาณสักสี่ห้ารอบอะ
โคตรมหาแหลกอะเซิร์ฟพี่มิกอะถ้าตาย
เออ
ร้านพี่ปิ้งไก่อยู่อะ
อืม
ปิ้งไก่แล้วเหรอ นี่ยังไม่มีอาหารเลยได้มีแต่เนื้อซอมบี้เนี่ย
โอ้โหแม่งซอมบี้
เขามีสเต็กกินกันแล้วเด็
สเต็กมีอยู่สิบสามชิ้นนะสิบห้า
สเต็กเสกมาดีโห
เฮ้ยมีสเต็กเรามีแร่แล้วเว้ย
อะไรโอ้โหมีมีแร่ทำอะไรก็ได้เอาตัวรอดคือแร่พวกมึงยังเอาไม่อยู่กันเลย
เออ
เปล่าแร่แร่ไม่ได้ใช้
คือแลกกับวันที่ไม่มีอะไรเออ
อ้าว
พวกมึงตายแล้วกันไอ้ไอ้ท็อปก็ไอ้ท็อปตาย spider ไอ้ไอ้ไอ้ตายซอมบี้
เฮ้ย
ตาย ไปไหนไม่ได้เลย
อยู่ดีกลับไปถึงเจอเมื่อกี้เจอไอ้ไอ้เจอเขายัง
ร้าน
ไม่เห็นเขาตาย
ร้าน ร้านเรามีต้นอ่อนเว้ยเราจะเอาไปปลูกเว้ยบ้านเราไม่ต้องอะไรมากแล้ว
เราจะต้องทุบดินก่อน
สบายแล้ว
โอ้ยคืน
อืม
ลาวาอย่างนู้นไกล
แรกกลับไม่มีอะไร
คือของหลาย
ของเหรอล่วงตรงนั้นหมดเลย
อะไรอะ ทำไมเสียงปลูกต้นไม้มันเท่จังเลย
กูวาร์ปกลับมาหลายรอบไปเนี่ย ไอ้
รอรอท็อปต้องรอ ท็อปท็อป
เนี่ย
ๆเอ้า
ต้องขุดดินขุดอะไรอะถ้ามันมีอันนั้นออกมาแล้วแสดงว่าเรานี้ได้แล้วอะ
หาย
โอ้ตกใจเลยพี่แม่ง
เออไม่มีไป
ไม่มีก็แสดงว่ายัง
โทษโทษโทษ
ไหม
นี่นะวะวาร์ปมาแล้วรอบนึง
เมื่อกี้จะ ทำอีกทีทำแบบเนี้ย
ถ้าวาร์ปกลับมาปุ๊บก็ต้องตีดินอีกรอบ
ทำอะไรดีมีไม้อยู่ทำบ้านเลยเนาะ
อุ้ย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 
แล้วแต่
อุ้ยอุ้ย
นี่ดาววิ่งหายแล้วแท้
ทำเลยก็ได้
เออ
เหมือนกันเลยไอ้ตายแล้วตัวเดียวกันแน่เลย
เช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้วอากาศจะเช้า
สงสัยตัวอ้าวไอ้ท็อป
นะ
แล้ว
ไอ้ท็อปเองนี่หว่าเองเห็นเขาไหมข้างๆอ่ะ
เราเรายังมันยังแหลกอยู่เลย
ท็อปท็อปไอ้
โอ้ไอ้ช่วยด้วยคุ้มกันเราหน่อย
ท็อปท็อปมันมีตัวเนี้ยตีดิตีดิเขาตี
เข้าบ้านดิเข้าบ้านคู่นั้นน่ะ
กันเราหน่อย
ไม่ได้ เขาตีไม่ได้เหมือนกันมันแหลก
เอ้าตอนนั้นเห็นเอาไม้มาทำเป็นบังเกอร์อะไร
วันแรก
ท็อปมึงตายท็อปมึงตาย
ตายเหรอ
ไม่ เองอะ
เออ
ทำท่าตีอยู่
นั่นไหนก็ก็ตีดินอยู่เนี่ยโอ้โอ้โหแม่งแมงมุม
แมงมุมไงก็แมงมุมถูกแล้วมันฆ่าเอง
ท็อปทำไม
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วท็อปจะเช้าแล้ว
ท็อปทำบ้านยังไม่นั่นเลย
อ้าวมืด
พี่มิกเวลาตอนมืดอะพี่มิกพี่มิกกลับมาเป็นเช้านะร้อยเราเตรียมพร้อมก่อน
อุ้ย
มืดทีเดียวไม่ของหายหมดเลยเริ่ม
อุ้ยจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้เว้ยท็อปไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เว้ยมันโกงเกินไปไม่ดีไม่ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละไอ้นั้นพอมืดเราเราอยู่ในถ้ำเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้าตายได้ไงงงเลย
คุณแรกคือแรกก็ผ่านนี่ไปอย่างชิวเลยแต่ท็อปท็อป
ท็อปบ้านมึงก็มีไม่เหรอท็อป
โอ้โห
ไปชิวได้ไงวะ
เขามันแหลกอะดีทำอะไรได้แล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ย
เออ
อ้าวเขาเขาโดนซอมบี้ตบตายแน่เลยเนี่ยมันเช้าแล้วนะเนี่ย
มันน่าบอกแล้วว่าอย่าสู้
ไม่ได้สู้
ไม่หมายถึงน้อง
มันแหลก
มันแหลกไง
โอ้โทษโทษ
พี่ต้องเข้าใจ
หมายถึงน้องพี่มึงฟังมั่งดิ
เอาเหรอ
<laughs>
แม่งเข้าใจผิดกันไปหมดเลย
โอ้ดูแม่งลุมพิกมี่คนเดียวเลยไอพี่ไอพวกนี้นี่ใส่ไม่ดี ไอพวกนี้นี่แม่งเลว
โอ๊ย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 
หาจุดขุดดิ
แปลกนะ
โอ๊ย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 อ้าว
แปลกนะคุยกับคุยกับน้องพี่ไอ้ไอ้ไอ้นึกว่าคุยกับ
ตายแกก็ตายมากี่รอบแล้ววะเนี่ย ถ้าไม่มีสกอร์ดูได้ก็ตาย
ถ้าแม่งมีตะกอตายนี่รู้เลย
เฮ้ยท็อปท็อป
ฮะ
ว่าตายกันกี่เท่าไหร่เนี่ย
เองเห็นนิ่งๆว่ะ
ไอ้ไม่เห็นเขาเดิน
เขาเห็นเองนะเนี่ยตอนเนี้ย
เรานั้นนั้นเราเขาก่อนเดี๋ยวเขาก็หาคงใกล้หาแหละ
แล้ว แล้วก็เห็นน้องพี่ด้วยพี่
เออน้องพี่ตายไง
เนี่ยกำลังโดนซอมบี้ตบ
ใครใครกำลังโดนซอมบี้ตบ
ก็น้องพี่แหละ
อ่ะน้องพี่ตายแล้วอ๋อนี่กำลังตบซอมบี้อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเดี๋ยวหายแล้วเว้ยฟ้าไอ้ปะ เดี๋ยวไอ้ปะ
ท็อปเองเห็นเขาไหมท็อปเองเองเองเห็นเขาไหม
เห็นยัง ตีอ่ะ
ก็
อย่าตีนะอย่าตี
หายยังวะ
ไอ้ปะ แล้วของเร็วของ
ไปนึงไป
ของอ่ะ
อุ้ยเหี้ยแม่มด
นึงรอก่อนรอก่อนไปนึงไปนึง เขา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 ยังไม่ได้เลย
ร้านร้านขอกำลังเสริมหน่อยแม่มดมาร้านกำลัง
เฮ้ยหายแล้วท็อปหายแล้วหายแล้ว
แป๊บนึงพี่
หายแล้วเว้ย
ดาบด้วยโอ้โหบ้าน
เร็วรีบหาของเร็วอย่าของหาย
ท็อปเองอยู่ไหนท็อปเองอยู่ไหน
เราเจอไอ้แล้ว
อยู่ไหนวะ
รีบหาของรีบหาบ้านก่อนค่อยเจอกันที่บ้าน
เป็นเป็น
ไปทางนี้ไปทางนี้เจอแล้ว
อู้อู้
จำทางได้อยู่เว้ย
ไอ้ไอ้รันพี่ด้วยรันรันโอ้โอ้ติดพิษโอ้
มี
เสียใจ
โอ้
พิษด้วย
ด้วยพี่ผมไปไม่ได้ตอนนี้
โอ้โห
ใช่ทางนี้ปะวะ
โอ้ชิบหายแล้ว
ใช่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 
ไปหาแล้ว
แป๊บนึงเก็บของก่อน
โอ้โอ้ชิบหายแล้ว
อ้าว พอเดินมาตรงทะเลเลย
ไม่ตายไป
เออว่ะ
ไหนบิ๊กปี้อยู่ไหนบิ๊กปี้
ตายแล้ว
เราต้องกลับเดินตามแม่น้ำไปเรื่อยๆก็เจอ
ล่างพี่เลยอยู่ล่างเขาเนี่ย
เขาไม่เอาเขาจะเดินกลับจุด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 เกิดแล้วก็หาทิศใหม่
ตายยังพี่
ตีเขาเลยมันยังไม่ตายพี่จะตายเลย
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยชิบหาย skeleton ไม่มีของสู้
ไอ้ยา สมัญญาอ้า
เอ้ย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 
กระดาบไปไหนอะรัน
เอ้ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละ
ชิบหายละไปไหนดี
ชิบหายละ ชิบหายละเอาไอ้รันสวัสดี รันข้างๆอ่ะตัวนั้นอ่ะเขาไม่มีสู้มัน
รัน รันรันใช้มือต่อยกับมันเหรอ
รันไปไหนรอด้วย
เฮ้ยอย่าตามมาไอ้ไปมันไปบ้านรันรันก็มาบ้านพี่
เอาไอ้รันตายเหรอวะแล้วเขาท็อปท็อปท็อปไป
บ้านรันอะ
ไอ้
ไหน
ไอ้เราควรสร้างบ้านใหม่เถอะว่ะหาบ้านไม่เจออะแล้ว checkpoint บ้านนะกด checkpoint บ้านด้วยเขาลืมกด checkpoint ไงหาไม่เจอ
เขาเออว่ะเขาไม่ได้โหลดบ๊อบมอด
เฮ้ยเจอแล้วไอ้เจอแล้วตามมาเร็ว
อยู่ไหน
ของหายหมดเลยแต่เรายังมีสภาพบ้านอยู่เหลืออยู่
เดี๋ยว
ตอนนี้เซิร์ฟกำลัง lag อยู่แป๊บหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยก้มก้มก้ม
กำลังอยู่ในช่วง lag
ไอ้สวัสดีไอ้
โอเคหา lag แล้ว
อ๋อนี่ไงทางนี้
ไอ้ทางนี้ไอ้
แล้วกูวิ่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้
อ๋อทางนั้นเหรอ
เออตอนนี้เรามาช่วยตัดไม้เร็ว ตอนนี้ต้องรีบละ
ใครมันเดินตามกู
แม่ง
ตัดมาตัดมาตัดมาทำลายป่า
พิกมี่อยู่ไหนยังอยู่ยังมีชีวิตรอดอยู่ใช่ไหม
ทำลายป่า ทำลายป่า
เออเร็ว
อ่าพี่อยู่พี่อยู่หลังรัน
ของหายหมดเลยเหรอท็อป
ตายหาแล้วเมจิกค่ะ
แร่แร่เหล็กก็หาย
โอ้ตอนแรกเหล็กมันมีอยู่ยี่ยี่สิบอันในตัวเขาอะ
อืมเอามาจากไหน
ใกล้ถึงบ้านแล้วแล้วพิกมี่
ก็ตอนแรกเขาเขาจะเขาทำอะไรสักอย่างเลยแหละแล้วมันก็เด้งมาเขา
ใช่ บ้านเรานี่เหนื่อยนะไปทีเดียว
creeper มาเดียวแม่งแย่หมดเลยเพราะ creeper คนเดียวอะ
บ้านเราไกลแต่ดีนะ มันแบบว่าปลอดภัยจากพวกผีดีอะ
อืม
บ้านเรามันมืดมันอยู่ในป่าไง
มันอยู่กลาง
จะสร้างบ้านตรงไหนดีท็อป
น้อม
มันพวกเขานี่
ครับ ถูกไหมบ้านนั้นอะที่บ้านนั้นดอกเนี่ย
พวกเขากับ พี่นี่ ยังกับ เล่นสกายบ็อก อารมณ์แบบนั้นเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยบอกไว้ก่อนนะถ้าบ้านหลังไหนไม่เอาให้ทุบทิ้งด้วยมันจะลบ
สกาย
map ทำให้ map lag
มันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งถ้าทุกคนช่วย
ท็อปเราว่าเราไป
ช่วยช่วยกัน
หึไปไหนไปสร้างบ้านที่ไหน
ที่อื่นดีกว่า
อืมไปเห็นด้วยเลย
แต่ก่อนจะไป เราต้อง
ไอ้แม่งไม่หัดเช็ค waypoint
เตรียมของทั้งหมด
เขาไม่ได้นี้เว้ย
ไม่ได้หรอก เขาโหลดไว้เรียบร้อยแล้วไอ้พวก mod check waypoint อะไรเนี่ย
ก็เขาลบตัวเกมเป็นไงแล้วเขาไม่ได้โหลดไงเขาเพิ่งโหลดเพิ่งมาโหลดเมื่อกี้เดี๋ยวทำจะทำอะไรวะลืม
เอา pickaxe ไม้หายไปไหน
อ๋อที่ขุด
อ๋ออยู่นู่น pickaxe ไม้กระเด็นไปนู่นเลย
เอ้า
พิกมี่มีดาบผมอยู่แถวแถวนู้นน่ะไปดูให้หน่อยสิ
ไหนดาบอะไรดาบไม้ดาบหิน
ดาบหิน
ไหนวะหาแป๊บ
หินบีอ่ะ
อ้าวไอ้ได้ขุดเมืองเหรอ
เว้ยรันไม่ไม่เขาจะขุดนี่ออกไง
มันเป็นมุกดีๆจากเบลิเฟอร์
อืม
โอ้ย
ไม่มีวันลัน
เขาเป็นคนดีนะเนี่ย
ไหนวะ
ดีหังเหิน
<laughs>
มาไม้พอพอไม้พอที่จะสร้างบ้านลายปะ
ดี เออเลย
ท็อปอยู่ไหนเขายังหาเองไม่เจอเลย
เลือกที่ เดี๋ยวเขาเออเนี่ย
ไหนอะไรไม่เห็นมีดาบเลยแต่ว่าดาบ
ตายละ
ของพิกมี่ผมมาถึงผมใช้เวลามาถึงเนี่ย
ไอ้นำทางเลยไปทางไหน
เอ๊ะเอ๊ะเห็นเขาเหรอตอนเนี้ย
เลือกกับตาย
เออเห็นอยู่ อยู่หลังไอ้เนี่ยหนหลังเลย
ผมัไม่ต้องละผมผมเจอดาบ
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
นี่ตีทีหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเผื่อเราจำทางไม่ได้เดี๋ยวเราต้องจำทางก่อน เผื่อตาย เราตรงตรงบ้านเก่าเราใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงมาทางนี้เลย
อ้าว
ยังไงพิกมี่เห็นไหมบ้านเราอ่ะมี
เดี๋ยววิ่งเลย
ข้างแล้วผมไปต่อโครงด้านล่างเลยนั่น
แล้ว
เดี๋ยววันนี้หิวเรายิ่งมี
น่ะเว้ย
เฮ้ยแนะนำไอ้สองกลุ่มที่ไม่ได้อยู่กับพี่อ่ะ
อาหารกินอยู่
รีบสร้างบ้านก่อนที่มันจะมืด
ก็กำลังหาที่สร้างบ้านอยู่
ขึ้นเขาท็อปขึ้นเขาขึ้นเขา
พิกมี่เหมือนเหมือนว่าพวกเราจะชิวกันมากเลย
เดี๋ยวพี่ ขอไป โอ้
แหมอยู่กับแอดเนี่ย เอ้ยท็อปโล่งโล่ง
อ่ะพิกมี่ไปไหนอยู่นี่
เอ้ยเอาไหมท็อปที่โล่ง
สร้าง
ที่อยู่ตีนเขากำลัง
เออเออสร้างได้เนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงเนี้ย
อืม ขอไก่ทั้งสองชิ้นของพี่เนี่ย
ท็อปเอาไม้มาท็อปเอาไม้มาเดี๋ยวเขาเคลียร์เอง
เออเดี๋ยวนึงนะ
โอ้ยเดี๋ยวจะไป
ในตัวมีท็อปอยู่ ท็อปเอ้ยท็อปเอาท็อปไปแปดอันเขาก็มีแปดอัน
โอเค
รู้สึกว่าไอ้ไอ้กับไอ้ท็อปนี่จะชิวมากเดินหาที่สร้างบ้าน
เอ้ยอันนี้ใช้เขาใช้
เอ้ย
shader แบบ ถือไฟได้โอเคดีจะได้ไม่ต้องปัก
พี่มิกใช้เทียบดูแล้วพวกเราเชียวพวกเราชิวกว่าพวกมันนะ
เอ้ย
ใช่
ไอ้ไอ้สร้างกล่องคามนะเอ้ยเดี๋ยวเราสร้างกล่องคาเพลง
พวกเราสร้างบ้านแล้ว
เอ้ยกล่องขาวเขาสร้างให้แล้ว
โอเคว่างเลย
ดูพวกมันเถียงกัน
เนี่ย เอาบ้านเป็นแบบธรรมดาก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวเราจะขุดเหมืองเอง
โอ้ยขอไอ้มีการวางแผนของเรามีการทำอะไร เล่นกันแบบไม่สนใจอะไรเลย เรามีบ้านแล้วสบายทุกอย่าง
ทุกคน
น้องพี่ก็สบาย
เป็นไงขนาดน้องพี่มิกเขายังเล่นสบายใจกว่าของไอซ์เลย
ไม่ต้องวางแผนเล่นกันแบบ
creeper มาแล้วอะไรอะ สู้ไม่ไหว
คิม ไอ creeper มาแล้วคิวหายไปบ่อยเลยใช่ไหมไอ
เออคือแบบ skeleton ไม่อยู่ในน้ำมาสู้ยังไงวะ
ก็ก็บ้านเราเลยแหละ creeper มา
เออตอน skeleton อยู่ในน้ำเนี่ยเราโคตรเสียเปรียบอะ แต่ถ้ามีของโหดก็อันนี้ได้เปรียบอยู่
คือบิน
อ่าพิกมี่ช่วยต่อดินให้อ่ะ
เออจะเอาด้านไหนด้านหน้าดีวะท็อป
เนี่ยตอนดินมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยจะได้มีทางขึ้นทางลงแบบหลายๆทาง
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
วิว วิวไม่ดีต้องเอาด้านนี้ด้านหน้า สงสัยต้องคราฟ
หรือเราเจอถ่าน
ก็ขุดไปดีครับรออะไร
เฮ้ยเจอไอ้ต้องเก็บอย่างนี้ต้องเก็บ
เฮ้ยอย่า
อย่าอย่า กว่ามันจะ ได้มันทรมานมากเลยนะ เอ้ยท็อปไปหาอาหารด้วยด้วยก็ดีนะ
อืมซอมบี้เยอะแหละตอนคืน
เอ้ยเอ้ยท็อปเขาเจอวัว
ฮะเออ
วัววัววัวไม่ใช่งัว
เออเรามีทหารแล้วฆ่าเลยเอาฆ่ายากเอาเนื้อเลย
เฮ้ย รู้สึกรู้สึกแปลกๆรู้สึกอยากทำในตลาด
ร้านมันเอาไม้มาจากไหนแกมา
เผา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 เอ้ยเจอถ่าน แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นชื่อท็อปอยู่ไกลๆ เออ
ปลาลงเหมือนดีกว่า
เดี๋ยว อ๋อจะเผา ขอใช้อันนี้สองก้อนก็ได้แล้ว ไม่ต้องเสียถ่านให้เปลือง
ไอ้นิทาน
ต้อง
สวัสดีชาวเกมมิ่ง
ท็อปมาขุดถ่านด้วยนะแถวเนี้ยไม่มีอยู่
นี่นะฮะ
ตามพี่จะลงเหมืองนะ
อืม บ้านเรานี่เหมืองเยอะ
ท็อปถ่านถ่านตรงก็มีอยู่ท็อปเห็นไหม
หาเหมืองยากนะ
นั่งนั่งนั่ง เอ่อปัก
โอ้ยมีทั้งเหมืองมีทั้งเลวีแล้วเว้ย
ปัก
เนื้อเอาไปก้อนหนึ่งด้วยท็อป
อ่ะ
โอ้พวกเองนี่บริหารเนื้อกันอย่างดีเลย
เนื้อในเตาอ่ะท็อป
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวพิก
อ่ะ
เป็นไรกัน
มี่เซิร์ฟพี่เป็นไรอะ
เออเซิร์ฟพี่มิกเป็นไร
เซิร์ฟหลุดกันทั้งเซิร์ฟเลยมั้งนี่
ผมไม่เป็นคนหนึ่งอะที่รู้อ่ะ
คิว
เออ เนี่ยแล้ว
เป็นเดี๋ยวก็เป็น
ทำไมอ่ะ
แล้วอะพี่ว่าเฟิร์ฟมันแหลกว่ะ
คนเข้าเยอะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้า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 
เกิน
ฮะ
ต้องแก้ต้องแก้ตัวที่จาวา
เป็นอีกแล้วเหรอ งั้นก็
มันเป็นอีกแล้วเดี๋ยวต้อง restart เครื่องแล้ว
โอเค เอ่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคงั้นก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะ